จะร้องเพลงอะไร ทำไมถึงทำกับฉันได้เขาก็งง
โอ้โฮ
เฮ้ยคือเป็นผู้ชาย
ค่ะ
จะร้องเพลงทำไมทำฉันได้แล้ว
และเสียงสูงมาก
ก็ถามว่าคีย์อะไรวะหนูไม่รู้ค่ะรู้แต่ว่าคีย์ตามแผ่น
โอ้โฮ ขี่แผ่นเลย
บอกคีย์ตามแผ่นที่คุณดาวใจร้องอะไรเงี้ยดนตรีขึ้นพอเราร้องปุ๊บ คนเต็มร้านเลยนะไม่มีใครพูดอะไรเลยแล้วเงียบกันหมดเลยแล้วทุกคนหันมองเวทีกันหมดเลยว่าเอ๊ะอีนี่ตัวอะไร ก็มาร้องเพลงผู้หญิงใช่ไหมก็ร้องจนจบเพลงร้องจบเสร็จไม่มีเสียงปรบมือไม่มีเสียงพูดนี่ใดๆทั้งสิ้นเจ้าของร้านก็กวักมือเรียกลงมาแล้วก็ตกใจให้ฉันร้อง3เพลง
แล้วแม่เพลงแรกเออ
ฉันร้องได้เพลงเดียวเรียกฉันลงแล้วแสดงว่าฉันไม่เอาแล้วใช่ไหมคะไม่ได้เป็นแล้วนักร้องเด็กเสิร์ฟก็เด็กเสิร์ฟ
ค่ะ
ก็ลงมาเฮียก็บอกพรุ่งนี้มาทำงานเลย
ว้าย
ค่าตัวเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เท่าไรคะ?
ให้เดาต่อวันต่อ1วัน
ต่อ 1 วัน ยุคนั้นเหรอ โอ้ ยุคนั้นไม่น่าจะ 500 ยุคนั้นอะ
ยุคนั้น
300 อะแม่อะ
300ใช่ไหมคะอีกทีเอาให้อีกที
มันมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นแม่?
ไม่บอกให้อีกที
อะ 400 400 อะ 400
<laughs> 60 บาทค่ะ
60 บาท ทั้งคืนเลยนะแม่
ทั้งคืน
อันนี้คือเป็นราคาที่นักร้องคนอื่นก็ได้ประมาณนี้เหรอคะ?
ไม่ค่ะคนอื่นเขาได้
เขากดราคาเราเหรอคะ?
ใช่คนอื่น
อา
เขาได้ต่ำสุด150
อา
สูงสุดได้300
อา
สุดได้ 300เด็กเสิร์ฟได้80 บาทเอ๊ะเราจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรือเป็นนักร้องดีวะ
<laughs> เข้าใจแม่
<laughs> เข้าใจปะ
เข้าใจค่ะ
80กับ60มันห่างกันตั้ง20 บาท
เออ